สิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Samsung Galaxy Tab S หก Lite แท็บเล็ตราคาประหยัดแต่สเปคไม่ประหยัดนะจ๊ะ มาพร้อมกับปากกา S Pen ที่ไม่ต้องชาร์จและเขียนได้ลื่นกว่าที่เคย สามารถสั่งซื้อในช่องทางออนไลน์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้ สวัสดีสวัสดีมิตรรักแฟนโฟนและแฟนไอทีที่น่ารักกันทุกท่านครับ วันนี้อยู่กับผม Dream m e r y Up กันอีกเช่นเคยนะฮะ วันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อแท็บเล็ตสุดโหดอย่าง Samsung Galaxy Tab S หก Lite กันดีกว่านะครับ โดยรุ่นนี้ครับบอกได้เลยว่าน่าสนใจและตอบโจทย์สำหรับคนวัยทำงานมากๆนะครับ หรือจะเป็นนักศึกษาก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าจะมีอะไรที่น่าสนใจและฟีเจอร์อะไรเด็ดๆที่เราควรจะรู้กันบ้าง ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ไปดูกันเลย let's go มาเริ่มต้นกันที่เรื่องของหน้าจอและการดีไซน์ รุ่นนี้ครับจะมาพร้อมกับขนาดหน้าจออยู่ที่ สิบจุดสี่ นิ้ว ความละเอียดจะเป็น หนึ่งพันสองร้อยคูณสองพัน พิกเซล หรือว่าจะเป็น Full เอช ดี นั่นแหละครับ แต่จริงๆมันก็ใหญ่กว่า Full เอช ดี นะ เลือกใช้ชนิดหน้าจอเป็น ที เอฟ ที ในด้านของหน้าจอครับบอกได้เลยว่าขนาด สิบจุดสี่ เนี่ยเป็นขนาดที่พอเหมาะพอเจาะถือสะดวกในการไปเรียนก็ได้ไปทำงานก็ดี บอกได้เลยว่าตอบโจทย์วัยทำงานและก็วัยเรียนมากๆเลยนะครับ พอร์ตการเชื่อมต่อครับรุ่นนี้ก็จะเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ แจ็ครูหูฟัง สามจุดห้า ยังมีมาให้ตามปกตินะครับ ยังไม่ได้ตัดออกไปไหน ส่วนน้ำหนักตัวเครื่องครับ รุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด กรัมนะครับ บอกได้เลยว่า สี่ร้อยหกสิบเจ็ด กรัมเนี่ย ถ้าเทียบในท้องตลาดทั่วๆไปแท็บเล็ตหน้าจอขนาด สิบจุดสี่ นิ้วนะ ถือว่าเบามากๆเลยนะครับ เพราะว่ารุ่นอื่นเนี่ยมันก็จะอยู่ที่เกือบๆ ห้าร้อย กรัมเลยนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยเบากว่ามากๆเลย ส่วนในด้านซิมการ์ดครับ รุ่นนี้ต้องบอกก่อนว่ามันจะแยกออกเป็น สอง รุ่นนะครับ นั่นก็คือรุ่นที่ใช้ Wi-Fi อย่างเดียว แล้วก็รุ่นที่ใช้ Wi-Fi ได้ แล้วก็สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับ ทำความเข้าใจด้วยเนาะ ซึ่งรุ่นที่สามารถใส่ซิมการ์ดได้เนี่ย ก็จะสามารถใส่ซิมการ์ดเป็นแบบนาโนซิมนะครับ สามารถใส่ได้หนึ่งซิม ส่วนรุ่นที่ไม่ได้ใส่ซิมการ์ดนะครับ หรือว่ารุ่น Wi-Fi เนี่ย ก็ใส่ซิมไม่ได้ เออครับ ถูกต้องแล้วนะครับ ส่วนในเรื่องการทำงานครับ รุ่นนี้ก็จะรันด้วย Android สิบ ครอบทับมาด้วย One ยู ไอ เวอร์ชันสอง จากทาง Samsung ส่วน ซี พี ยู ครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น Exynos เก้าหกหนึ่งหนึ่ง Octa Core ความเร็วจะอยู่ที่ สองจุดสาม กิกะเฮิรตซ์ ส่วน จี พี ยู ครับ เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดสิบสอง เอ็ม พี สาม ซี พี ยู ตัวนี้ครับ บอกได้เลยว่าแรงพอที่จะใช้งานทั่วๆไป ใช้ทำงานวาดรูปสเก็ตภาพ หรือว่าการขีดเขียนอะไรต่างๆ โน้ตอะไรต่างๆ บอกได้เลยว่ารุ่นนี้ดีมากๆครับ ส่วนใครที่จะนำเอารุ่นนี้ไปเล่นเกมนะครับ ถามว่า ซี พี ยู ตัวนี้สามารถเล่นเกมได้ไหม ตอบได้เลยครับว่าสามารถเล่นได้ แต่ถ้าเกิดว่าเอาไปเล่นแบบจริงจัง หรือว่าเอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่น เอาไปเปรียบเทียบเลยนะ เอาไปเปรียบเทียบกับรุ่นอื่น หรือว่านำไปเล่นเกมโดยเฉพาะเนี่ยก็อาจจะไม่เหมาะสักเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ซี พี ยู เขาเนี่ยออกแบบมาเพื่อการใช้งานโดยเฉพาะนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้องครับ รุ่นนี้จะให้กล้องหลังมาอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะครับ เป็นกล้องเลนส์วาย สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate ส่วนกล้องหน้าครับก็ให้มาอยู่ที่ ห้า ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ frame rate เช่นเดียวกันเลยนะครับ ลำโพงรุ่นนี้ครับแน่นอนว่าเป็นลำโพงแบบสเตอริโอแล้วนะครับ บอกได้เลยว่าใครที่ชอบดูหนังดูซีรีส์ฟังเพลง บอกได้เลยว่าตอบโจทย์แล้วก็ฟินม มากๆเลยนะครับสำหรับใครที่เอาไปดูสื่อโซเชียลหรือว่ามีเดียเพราะว่าลำโพงสเตอริโอเนี่ยลำโพงลำโพงสเตอริโอเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้งานได้ดีแล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับสำหรับคนที่จะเอาไปดูสื่อโซเชียลมัลติมีเดียอะไรต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าตอบโจทย์มากๆส่วนในด้านแบตเตอรี่ครับรุ่นนี้จะให้มาอยู่ที่ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์ครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สิบห้า วัตต์ เจ็ดพันสี่สิบ มิลลิแอมป์สามารถใช้งานได้ทั้งวันหรือเปล่าตอบได้เลยครับว่าถ้าเกิดว่าเอาไปใช้งานทั่วไปจดงานทั่วไปโน้ตงานหรือว่าการเขียนภาพสเก็ตภาพอะไรต่างๆเนี่ยบอกได้เลยว่าสบายๆครับแต่ถ้าจะเอาไปเล่นเกมแบบโอ้โหจริงจังเนี่ยอาจจะไม่ถึงวันนะครับเพราะว่าการเล่นเกมเนี่ยใช้พลังงานเยอะเนาะแต่รุ่นนี้ครับเขาก็ยังแถมชาร์จเร็วมาให้ถึง สิบห้า วัตต์ถ้าเกิดว่าคุณใช้งานจนแบตเตอรี่หมดเนี่ยก็สามารถชาร์จแบตได้เต็มเร็วนะครับเนื่องจากเขาให้ชาร์จเร็วมาด้วยอีกหนึ่งไฮไลท์ครับถ้าเกิดว่าไม่พูดก็คงจะไม่ได้นะครับนั่นก็คือ S Pen ที่เขาแถมมานั่นแหละครับคือ S Pen รุ่นนี้ไม่ต้องชาร์จแบตครับบอกได้เลยว่าดีมากๆนะครับสำหรับคนที่เคยใช้ S Pen มาก่อนและ S Pen รุ่นนี้ครับดีไซน์มาเป็นในรูปแบบเหลี่ยมๆนะครับเพื่อไม่ให้ตกโต๊ะได้ด้วยนะครับบอกได้เลยว่าดีจริงๆนะฮะส่วนในเรื่องของสีครับบอกได้เลยว่าที่นำมาวางจำหน่ายในประเทศไทยของเรานะครับก็จะมีทั้งหมด สาม สีนะครับโดยจะแบ่งออกเป็นรุ่น Wi-Fi เนี่ยจะจำหน่ายเพียงแค่สีเดียวนะครับนั่นก็คือสี Cotton Pink นะครับผมเออ Cotton Pink ก็จะเป็นสีชมพูนะครับส่วนรุ่นที่สามารถใส่ซิมได้แล้วก็สามารถเล่น Wi-Fi ได้เนี่ยก็จะจำหน่ายทั้งหมด สอง สีนะครับนั่นก็คือสีฟ้าหรือว่าสี Angola Blue แล้วก็สีดำหรือว่าสี Oxford Grey นั่นแหละครับก็คือจะเป็นสีดำแล้วก็สีฟ้าเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องราคากันบ้างดีกว่านะครับโดยอย่างที่ผมบอกไปนะครับข้างต้นว่ารุ่นนี้เนี่ยมีวางจำหน่ายทั้งหมด สอง เวอร์ชันนะครับนั่นก็คือเวอร์ชันที่สามารถใช้ Wi-Fi ได้อย่างเดียวแล้วก็เวอร์ชันที่สามารถใช้ Wi-Fi ก็ได้แล้วก็สามารถใส่ซิมการ์ดได้นะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มที่รุ่นที่สามารถใช้ได้เฉพาะ Wi-Fi อย่างเดียวนะครับโดยรุ่นนี้ครับจะให้แรมมาอยู่ที่ สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะฮะส่วนรุ่นที่สามารถใส่ซิมการ์ดได้แล้วก็เล่น Wi-Fi ได้ด้วยเนี่ยราคาจะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับซึ่งก็เป็นรุ่นแรม สี่ กิก รอม หกสิบสี่ กิก เท่ากันเลยนะฮะโดยคุณผู้ชมนะครับสามารถหาซื้อได้ตามช่องทางออนไลน์ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปนะฮะแต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมไม่สบายใจอยากจะไปซื้อที่หน้าร้านก็สามารถซื้อได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้เป็นต้นไปเลยนะครับซึ่งมีวางจำหน่ายในไทยแล้วนะครับใครอยากได้สามารถสั่งซื้อออนไลน์แล้วก็จับจองกันได้เลยนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่ควรรู้ก่อนซื้อ Samsung Galaxy Tab S หก Lite คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับแท็บเล็ตรุ่นนี้สามารถคอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยฝากคุณผู้ชมครับกดไลค์กด Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดลูกกระดิ่งติ๊งๆเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราด้วยนะครับแล้วก็ฝากคุณผู้ชมครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับเวลา ว่างๆ ตอนช่วงกักตัวไม่มีอะไรทำก็สามารถเปิดช่อง ZZT I ZIXZESTER ของพวกเราได้นะครับ โดยช่องของพวกเราก็จะมีหลากหลายคอนเทนต์ให้คุณผู้ชมได้เลือกดูกันเลยนะครับ เกี่ยวกับข่าวสารมือถือ หรือข่าวสารไอทีต่างๆ แท็บเล็ตโน้ตบุ๊กมีหมดเลยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับ ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเหมือนเดิมเลยนะฮะและถ้าคุณผู้ชมเห็นว่าคลิปวิดีโอนี้มีประโยชน์กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผม Dream m e r y Up ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันทุกๆคนครับ See you again ลาก่อย.